รู้ไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังทำลายตัวเองจากข้างในอยู่เงียบๆ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่ขยับ แค่เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ โหมดทำลายตัวเองก็เริ่มทำงานแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อเราหยุดเคลื่อนไหว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าผมบอกว่านี่คือปริมาณมวลกล้ามเนื้อที่หายไปทุกๆ หนึ่งถึงสอง วัน ในตอนที่ร่างกายเราไม่ได้เคลื่อนไหวเลย โอ้โห มันคือความเร็วที่ร่างกายเริ่มสลายตัวเองเมื่อไม่ถูกใช้งานนั่นเองครับ เร็วกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยนะ แล้วทำไมมันถึงเสื่อมเร็วขนาดนั้นล่ะ คำตอบก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยครับ คือเพื่อการเคลื่อนไหวครับ การอยู่รอดของเราในฐานะสิ่งมีชีวิต มันผูกติดอยู่กับความสามารถในการขยับตัวมาตั้งแต่แรก และนี่คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกประเด็นแรกกันเลย เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะครับ เราจะไปดูสถานการณ์ที่มันสุดโต่งสุดเลย นั่นก็คือการนอนป่วยติดเตียง หรือว่าอยู่ในภาวะโคม่า เพื่อที่จะได้เข้าใจผลกระทบของมันแบบสุดๆ แล้วค่อยย้อนกลับมาเทียบกับชีวิตประจำวันของเรากันครับ โอ้โห ลองดูตัวเลขในตารางนี้สิครับ ในเวลาแค่เดือนเดียวนะครับ แค่เดือนเดียวที่นอนนิ่งๆ มวลกล้ามเนื้อต้นขาหายไปครึ่งหนึ่ง โปรตีนในกล้ามเนื้อก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นอีก คือไอ้เจ้าการส่งสัญญาณประสาท สัญญาณจากสมองที่สั่งให้กล้ามเนื้อทำงานเนี่ย มันเสื่อมถอยเร็วยิ่งกว่านั้นอีกครับ นี่แหละครับคือภาพสะท้อนว่าการไม่ขยับตัวมันส่งผลร้ายแรงขนาดไหน ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยครับ คือหลายคนเนี่ยเราอาจจะเชื่อกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าสมองมีไว้เพื่อคิด แต่ความจริงหน้าที่หลักและสำคัญที่สุดของสมองกลับเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวครับ นี่ไม่ใช่แค่ความคิดเห็นลอยๆนะครับ แต่มันมาจากการค้นพบของ Roger Sperry ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลเลยนะ เขาบอกว่ากิจกรรมในสมองของเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกใช้ไปเพื่อจัดการกับการเคลื่อนไหว การจัดท่าทางของร่างกายเพื่อต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือ การเคลื่อนไหวไม่ใช่แค่สิ่งที่ดีต่อสมองนะ แต่มันคืองานหลักของสมองเลยต่างหาก ดูแผนภูมินี่สิครับ มันชัดเจนมากๆเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือการจัดการเรื่องการขยับตัวล้วนๆเลย ส่วนการคิด การรู้สึกหรือการเรียนรู้อะไรต่างๆ ที่เรามักจะคิดว่าเป็นงานหลักของสมองเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเท่านั้นเองครับ การคิดเป็นเหมือนผลพลอยได้ที่ช่วยให้เราเคลื่อนไหวเพื่อเอาชีวิตรอดได้ดีขึ้น ก็เท่านั้นเอง มันก็เหมือนกับทุกเซลล์ในร่างกายเราเลยครับ มีกฎเหล็กง่ายๆ ข้อเดียวเลยคือ ถ้าไม่ใช้ก็จะเสียไป หรือที่เขาเรียกกันว่า use it or lose it นั่นแหละครับ เซลล์สมองก็ไม่ต่างจากเซลล์กล้ามเนื้อเลย ถ้าเราไม่กระตุ้นมันด้วยสัญญาณที่มาจากการเคลื่อนไหว ร่างกายก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งสิ้นเปลืองพลังงาน แล้วมันก็จะค่อยๆฝ่อแล้วก็เสื่อมสภาพไปเองครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะ ลองฟังเรื่องของเจ้าเพรียงหัวหอมดูครับ ตอนที่มันเกิดมาเนี่ย มันมีทั้งสมองและระบบประสาทเลยนะ มันก็ว่ายน้ำไปทั่วเพื่อหาที่ยึดเกาะถาวร แต่ทันทีที่มันเจอโขดหินที่ใช่ แล้วปักหลักลงไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องไม่ต้องเคลื่อนไหวอีกต่อไปใช่ไหมครับ ทายสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น มันกินสมองของตัวเองทิ้งไปเลย เพราะเมื่อการเคลื่อนไหวมันสิ้นสุดลง สมองก็กลายเป็นอวัยวะที่ไร้ประโยชน์ นี่คือตัวอย่างสุดขั้วที่ธรรมชาติกำลังตะโกนบอกเราเลยครับว่าสมองกับการเคลื่อนไหวมันแยกจากกันไม่ได้จริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เราจะเชื่อมโยงเรื่องราวสุดโต่งพวกนั้น เข้ากับชีวิตประจำวันของคนทำงานออฟฟิศอย่างเราๆกันบ้างครับ เพราะว่ากระบวนการเสื่อมถอยที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือกระบวนการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ แค่ความเร็วมันต่างกันเท่านั้นเอง และนี่คือภาพเปรียบเทียบที่น่ากลัวมากครับ ความเสื่อมโทรมของร่างกายที่เกิดขึ้นใน สามสิบ วันของการนอนติดเตียง มันเทียบเท่ากับความเสื่อมโทรมที่ค่อยๆเกิดขึ้นตลอด สามสิบ ปีของการทำงานนั่งโต๊ะ ตั้งแต่อายุ สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ ปี มันคือกระบวนการเดียวกันที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตเลยครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นวงจรที่เลวร้ายครับ เริ่มจากการขยับน้อยลงทำให้ระบบเผาผลาญแย่ลง จากนั้นก็เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย พออักเสบก็เริ่มปวดตามข้อต่างๆ พอปวดก็ยิ่งไม่อยากขยับ วงจรนี้ก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆครับ และท้ายที่สุด การขาดสัญญาณกระตุ้นจากการเคลื่อนไหว ก็นำไปสู่สมองที่เสื่อมถอยลงตามไปด้วย แต่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องกังวลไปนะครับ ข่าวดีก็คือ เราทำลายวงจรนี้ได้ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็หานิยามใหม่ให้กับการขยับร่างกาย เพื่อที่เราจะมาพลิกเกมนี้กัน หลายคนพอได้ยินคำว่าออกกำลังกายก็จะนึกถึงยิม การวิ่ง หรือการยกน้ำหนักทันทีเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันกว้างกว่านั้นเยอะมากครับ เราต้องทิ้งความคิดแบบเดิมๆไปก่อน แล้วมามองภาพให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกัน นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายกันใหม่ จากเดิมที่คิดว่าการขยับตัวมีไว้เพื่อเผาแคลอรี่ ให้เปลี่ยนเป็นป้อนสัญญาณให้อาหารสมองแทนครับ พอเราเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ปุ๊บนะ การเคลื่อนไหวจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำทุกวัน ไม่ใช่ภาระที่ต้องฝืนใจทำอีกต่อไป และภารกิจป้อนอาหารสมองนี่นะ มันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ จอดรถให้ไกลขึ้นอีกหน่อยเพื่อจะได้เดินมากขึ้น การทำสวน ลุกขึ้นมาเต้นรำ ออกไปเดินเล่น ทำงานบ้าน หรือแม้แต่การเล่นกับลูกๆหลานๆ กิจกรรมทั้งหมดนี้คือการส่งสัญญาณอันล้ำค่า ไปหล่อเลี้ยงสมองเราทั้งสิ้นเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ โอเค มันมีทั้งข่าวร้ายและข่าวดีนะครับ ข่าวร้ายก็คือ ยิ่งเราปล่อยไว้นาน ความเสื่อมโทรมมันก็จะยิ่งมากขึ้น แล้วการจะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ข่าวดีก็คือมันไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นครับ ยกเว้นคำเดียวเลยนะ คือคำว่าพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้มันไม่เคยมาถึงจริง ๆ พลังในการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมันอยู่ที่นี่ในวินาทีนี้เลยครับ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้ไปคิดตามกันนะครับ วันนี้เราได้ให้อาหารสมองของเรากันแล้วหรือยังครับ หวังว่าคำถามนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ